Yo! Yo! Check out my new toy!
ย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อย
ไม่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเล่น ROV กัน แต่ลืมอะไรบางอย่างนั่นเองครับ ก็คือกดติดตามกดไลค์นั่นเองครับ เดี๋ยวผมเผื่อจะเข้าเกมได้ แล้วดูผม เล่น ROV ก็สบายครับ ก็ไปดูผมเริ่มเกมนั่นเองครับ ไม่ครับ ผมเริ่มเกมแล้ว ลองดูเลยผมเจอโปร ผมยังไม่เห็นโปร นั่นไงเจอโปร โอ้ สภาพอย่างนั้นเล่นโปรได้ ถ้าอยากให้ผมเล่นเก่งนี่ก็กดไลค์มาเดี๋ยวผมก็ ขอ0ไลค์แล้วกันนะ หยอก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 ไม่มีอะไรครับ ก็ลองไปดูผมเล่น ROV ได้เลยครับ ถ้าน้องๆอยากเล่น ROV กับผมอ่ะ เดี๋ยวผมแบกเอง น้องๆก็รับแอคกี้หน่อยครับ
รู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ลองดูนั่นเองครับ ถ้าน้องๆอยากเปิดใหม่กับพี่ เดี๋ยวพี่ก็เปิดใหม่ด้วยครับ แรงน้องๆจะเป็นยังไงนั่นเองครับ เดี๋ยวพี่พาเล่น แรงขึ้นนั่นเองครับ พี่เล่นแรงเทียวแรงตกเลยครับ น้องๆลองดูครับ ในบนมันมีโปร ก็ ฝากถึงไลค์หน่อยครับ เดี๋ยวพี่ก็มาเล่น ROV กับน้องๆเลยครับ น้องๆเคยเล่น ROV ไหม กด1เคยเล่น กด2ไม่เคยเล่น
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า ไง ฮ่า ไง ย่า ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
First blood!
บอกแล้ว ตรงนี้มันมีโปรนั่นเองครับ น้องๆเคยดูหรือเปล่า ถ้ามันมีตัวละครโปโปนี่ก็ฝากดูด้วยครับ
การต่อสู้
น้องๆถ้าดูตัวละครโปโปนี่ก็ถ่ายรูปส่งให้พี่มานั่นเองครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
You have been defeated.
ตรงนี้เองครับ มันมีโปร ถ้าน้องๆไม่เคยดูก็ถ่ายรูปมาให้พี่ดูครับ ตัวละครอาเรนที่ผมใช้ หรือจะเป็นตัวละครอันอื่นก็ได้ที่โปรอ่ะ จากวันนี้เพลงมา ดูการเล่นโปรนี่เองครับ นี่ไง เพลงมาได้วอชิโอ
หรือหยุดหายใจ
Enemy
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ลิลีนะ โจมตี เวเรส ได้เลย
Enemy onslaught.
โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุด
กลับไป
Your tower has been destroyed.
หายใจ
An enemy has been defeated.
อยู่ด้วยกันก่อน
Enemy bloodbath.
ฮ่า
ลิลีนะขอโทษด้วยเลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
ย่า
Enemy dominated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Shut down.
อยู่ด้วยกันก่อน ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ฮ่า ไง ฮ่า บุกทะลวง
โจมตี เวเรสได้เลย โจมตี เวเรส
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยเสร็จฉันละ
An ally has been defeated.
ฮ่าไง สักวันหนึ่ง
An ally has been defeated.
จะต้อง รื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ขอโทษด้วย
Enemy dom.
ป้อมในของเรา
An ally has been defeated.
ถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เลือกเอา ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
Shut down.
ไง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
โจมตี ROE ขอโทษด้วย
Enemy triple kill. Enemy dominating. Shut down.
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ เสร็จฉันละ ฮ่า
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Your tower has been destroyed.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อ เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
รวบตัว
ฮ่า ไง บุกทันฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
บุกทะลวง ไง
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill.
ได้เลยใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
ฉีกให้เป็นชิ้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือ หยุดหายใจ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน ข้า ข้างบนนี้
น้องๆไม่เชื่อลองดูแรงดิแรงตกเป็น1ดาว เดี๋ยวพี่จะเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ถ้าอยากให้พี่เล่นก็คอมเมนต์มาหน่อย